สักครู่นะครับ
นี่เป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของคุณอมพรนะครับ ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามคืนมาให้ได้นะครับ
มอบเลยก็ได้ มอบ ขอแล้วมอบเลยมอบเลยครับมอบเลย
มอบเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวข้างบนเจ็บ
อันนี้โดนไปล้านหนึ่งแต่ว่าเราติดตามมาได้เบื้องต้น500,000ก่อนนะครับทางฝ่ายสืบสวนก็จะติดตามที่เหลือใหม่นะครับ ครับพี่น้องสื่อมวลชนครับแม้ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะ ดูว่าจะเบาบางลงแต่ก็ยังมีผู้เสียหายหลายรายเนี่ยยังถูก ฉ้อโกงหลอกลวงอยู่นะครับ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคมเนี่ยครับทางกองบังคับการสืบสวนสอบสวนโดยพลตำรวจตรีวิชัยสำราญน้อยเนี่ยครับก็ได้สืบสวนจนทราบได้ว่ามีกลุ่มม้านะครับ นัดรวมตัวกันที่บริเวณโรบินสัน ฉะเชิงเทรานะครับเพื่อกระทำการกดเงินเพื่อทำการธุรกรรมทางการเงินที่หลอกลวง จากผู้เสียหายวันนี้เราได้ผู้เสียหาย2รายมาปรากฏตัวเพื่อคืนเงินส่วนหนึ่งให้กับผู้เสียหายที่โดนหลอกไปแล้วนะครับรายหนึ่งเนี่ยหลอกว่าโทรมาจากธนาคารอีกรายหนึ่งโทรมาจาก ค่ายมือถือค่ายหนึ่งนะครับก็หลอกเอาเงินไปท่านหนึ่งไปล้านหนึ่งอีกท่านหนึ่ง200,000 กว่าบาทนะครับซึ่งพฤติการอย่างเงี้ยมันก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้การเนี่ยเล่าให้ฟังว่าพฤติการแห่งการจับกุมเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะให้ผู้เสียหายเนี่ยรับเงินที่ได้ที่โดนหลอกไปเนี่ยรับคืนไปแล้วก็จะเล่าพฤติการให้ฟังว่าพฤติการยังไงที่เขาโดนหลอกมานะครับเชิญท่านผู้การครับ
ครับเป็นพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ก็ในเรื่องของการเอาเงินออกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปัจจุบันนะครับ มีแผนประทุษกรรม ซึ่งจะมีม้าถอนเงินออกจากหน้าเคาน์เตอร์ธนาคาร หรือว่าหน้าตู้ ATM นะครับ ซึ่ง ศูนย์PCT ของ ตำรวจเนี่ยได้จัดตั้งเป็นศูนย์ war room นะครับ โดยมีธนาคารเนี่ยมาให้ความร่วมมือในการประสานงาน เรามีการจับกุมหลายกรณีครับ ในกรณีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่สืบสวนภาค 2พบว่าที่ห้างแห่งหนึ่งที่ฉะเชิงเทราเนี่ยจะมีม้ามาถอนเงินนะครับ เราก็ได้เฝ้าสังเกตจนพบแก๊งม้าทั้งหมดนะครับ6คนนะครับ มาถอนเงิน แล้วก็เอาเงินออกมานะครับ แล้วก็ส่งต่อ ให้กับเครือข่ายคนจีนนะครับ ตรงนี้พอเงินถอนออกมาเนี่ย ในวันศุกร์เนี่ยเราพบการถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์เนี่ยจากบัญชีม้าเนี่ย770,000 บาทนะครับ ซึ่งเราได้ตรวจสอบนะเมื่อวานกับวันนี้ชัดเจนแล้วว่าเป็นเงินที่ผู้เสียหายนะ2รายนะครับถูกหลอกโดยข่มขู่ให้กลัว แสดงตัวเป็นธนาคารต่อสายไปเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่น แสดงตัวเป็น ระบบโทรศัพท์นะครับ ต่อสายไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเราได้ติดตามนะครับ ผู้เสียหายยังไม่รู้เลยว่าโดนหลอกนะครับ จนกระทั่งวันนี้นะเราได้ติดตามแล้วก็ได้สอบปากคำเรียบร้อย ได้ตรวจสอบเงินแล้วเนี่ยเป็นเงินของผู้เสียหายทั้งสองคนไม่มีอะไรแปดเปื้อน ไม่มีเงินส่วนอื่นผสมอยู่นะและผู้ต้องหาที่เราจับกุมเนี่ยแก๊งคอกม้าเนี่ย ไม่โต้แย้งกรรมสิทธิ์นะครับ เราจึงเชิญผู้เสียหายเนี่ยนะครับ ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพแล้วที่ขอนแก่นเนี่ยนะเดินทางมาโดยอำนวยความสะดวกนะครับ แล้วก็จะคืนเงินซึ่งเงินของทั้งสองท่านเนี่ยนะถือว่าเป็นผู้ที่อาจจะโชคดีนะครับ ส่วนน้อยที่จะได้คืนนะครับ มีไม่กี่คนหรอกครับที่ได้คืน เพราะเงินออกมาแล้วเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยจะรีบยักย้ายถ่ายเทเงินออกไปนะครับ ซึ่งเราได้คืนตรงนี้นะครับ ก็จะลด ความสูญเสียไม่มากก็น้อยนะครับ